อันนี้ได้รางวัล login อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วไงต่อทีนี้ อ่ะแป๊บนึงนะมีคน donate เข้ามาให้กับโบลูนะขอบคุณมากเลยคุณอะไรเนี่ยป๊อกปอนใช่ไหมจ๊ะขอบคุณมากเลยจ้ะเสียงปู่เอ้ยไม่ใช่ไอ้ปู่โบสสิฉันคือโบลูนะ
เสียงปู่สาวมากเลยครับ
ปู่บ้าอะไรล่ะเดี๋ยวจูบให้หรอกเดี๋ยวก่อน <laughs> อ่ะต้องมี moment น่ารักผสมกับ moment แบบห้าวๆด้วย ไม่งั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะดูแบบไอ้นี่ไปนิดหนึ่งอะนะ โอเค ทำไมเสียงมันเนียนขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะโบลูนะสวยขึ้นมั้งวันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะ เด้งไปเด้งมาเริ่มมึนหมายถึงอะไรหมายถึงตัวของโมเดลโบลูนะใช่ไหม เล่น Infinity เหรอจ๊ะมัน cancer Infinity อ่ะมันน่าเบื่อที่หมายเลย Infinity มันไม่เห็นมีอะไรเลยเวลาเราเล่น Infinity พอดีที่โบลูนะมีใน deck เนี่ยเดี๋ยวสักครู่นึงนะ จำได้ว่าไอ้ปู่โบ๊ทมันจัด deck เกย์ที่ชื่อว่า deck ดากูนิตี้อยู่อ่ะ นี่ใช่ปะ นั่นไงจริงด้วยเนี่ย deck เกย์เนี่ย deck ดากูนิตี้เนี่ยช่วยด่าหน่อยครับเอาแบบ S กำลังจะทารุณ M ใช่ไหม
ช่วยด่าหน่อยครับเอาแบบเอสเอาแบบกำลังจะทารุณเอ็ม
พวกนายน่ะ ก็เป็นเพียงแค่ ผู้ชายตัวเล็กๆฉันจะด่าไงดีวะฉันก็ผู้ชายตัวเล็กนี่หว่า พวกนายน่ะก็เป็นเพียงแค่ วีฟคนหนึ่ง ที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็พวกนายน่ะไม่สวยเท่าโบโลนะหรอกพูดอะไรก็ไม่รู้กูบ้ากะ นายมันโรคจิต นายน่ะไม่มีอะไรดูถึงขนาดต้องมาดูแท็บ VTuber อย่างฉันใช่ไหมล่ะ ไปไกลๆเดี๋ยวนี้เลยนะโบโลนะไม่ต้องการพวกนายมาหาหรอกนะ ชิว ฉันเกลียดพวกนายมากเกลียด ขี้มุ้ย <coughs> จบนะ ให้กูด่าอะไรเพิ่มอีกปะเด็กที่แบบว่าถมสุสานแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดไม่รู้เหมือนกันกดเลือกดูตาม limit ได้นี่ตรงไหนอะจ๊ะแป๊บนึงนะ <coughs> โอ้ยทำไมเสียงแห้งจังเลยเนี่ยโบโลนะวันนี้ โบโลนะเนี่ยอยากจะได้ยินเสียงญี่ปุ่นอ่ะพอดีถ้าเกิดว่าเล่นเวอร์ชัน Steam อ่ะมันจะไม่สามารถโหลดเสียงญี่ปุ่นได้เนาะโบโลนะอยากจะได้ยินเสียงแบบคลาสสิกคลาสสิกเวลาตัวของแบบไคบะสมะด่าสตาร์บัสโตสตรี อะไรอย่างเงี้ยโบโลนะอยากได้ยินเสียงนั้นของแบบไคบะสมะ โบโลนะไม่อยากได้ยินเสียงเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่ะมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อ่ะถ้าให้พูดตามตรงนะ ทุกคนโบโลนะขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ว่าเสียงมันแหลมไปไหมหรือว่าอะไร เสียงโบโลนะเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าโบโลนะกินน้ำไปหลายอึกแล้วล่ะ แต่ว่าเหมือนกับมันยังไงนี่อยู่อ่ะ มันยังเหมือนกับดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อ่ะหรือว่าแบบนี้ก็ได้เลยใช่ไหมจ๊ะทุกคนชอบโบโลนะแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าโบโลนะชอบก็โบโลนะจะบอกเลยว่าโบโลนะรักทุกคน มิลาได้ไหมอันนี้มีมิลาได้ไหมวะมิลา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 เอามิลามา give me มิลา please give me pussy ไม่ใช่ pussy นี่ต้องเป็น dick สิเนาะ give me dick small dick หรือว่าแลกยูเบลดีวะ แลกยูเบลดีไหมแต่ว่ายูเบลแบบไม่เอาอะเกลียดที่หน้า มอนคิลี่เหรอไม่เอาอะไม่อยากเล่นมอนคิลี่เบื่อ หรือว่าเล่น Infinity วะให้คนเขาเลิกเล่นกันเผื่อมาเล่นกับเราจะได้แบบประมาณว่า คือทุกคนเขาไม่ได้อยากจะเล่นกับเรา เขาจะได้แบบหนีไปเล่นเกมอื่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น Infinity เนี่ย คนเขาจะ quit กันเร็วมากเลยใช่ไหมล่ะ คนเขาจะแบบรู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิตเวลาแบบมาเจออะไรแบบนี้เนาะ บาคิออน บาคิออนว่ะทุกคน มีตัวของแบบไอ้นัทบีทมานัทบีทเวอร์ชันธรรมดาไม่มีแน่เลยว่ะ น่าจะไม่เอาเข้าเพราะถ้ามันเอาเข้ามันจะแบบมันจะเก่งมากเลยนะ โหอาร์ฟีเอ็น ultra rare เลยเหรอ โหโคโนมิโลกไปหรือเปล่า โคโนมิโลกมากเลยอะอาร์ฟีเอ็นขึ้นแบบไอ้นี่เลยเหรอ ultra rare เลยเหรอถามจริง พระเจ้า โอ้มี deck ของซินด้วย มี deck ตัวของพาราดอกสมาด้วยอะทุกคน นี่พาราดอกสมาอ้าตายแล้ว เฮ้ยไอตัวนี้มาไงวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ไหนนะก็ไหนนะแหละ Infinity แหละปะจัดปะ Infinity ก็ได้ มา let's go เรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ10แพ็ค500 เมตรป่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าแบบ5 10แพ็คอันนี้ อันแรกจะมีอะไรบ้าง เปิดมาเลยจ้าเอาไม่โบโลนะได้ดูว่ามีอะไรบ้าง โอเค ได้ Illusion Balloon ขอดังเน็ต โอ้ซิมอโอเคจ้ะ fucking suck This is fucking suck โอ้อันนี้รู้สึกว่าจะได้การ์ด rare มั้งเดาว่างั้นนะ อันนี้น่าจะได้การ์ด rare มาเลยพลังของข้าจงออกมา draw ฮ่าฮ่าได้อะไรเอ่ยเฮ้ยได้ Synchro อ่ะแก อย่าบอกว่ากูยูการเดียน กูยูการเดียนกูยูการเดียนอ้าวนันบีเอ้ยก็ได้อยู่นะนันบีนันบีได้อยู่นันบีเอ้ยไม่ใช่นันบีสิบาคิออนได้อยู่ นี่จ้ะ อันนี้รู้สึกจะได้ตัว rare มั้งนะถ้าเกิดว่ามีตัวอะไรข้างหลังอะเดาว่างั้นมีการเวทว่ะ launcher ได้ไหมขอร้อง launcher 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 เฮ้ยเหมือนเราได้ตัว ultra rare ป่ะวะ นี่จ้ะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ที่ช่วย donate เข้ามานะจ๊ะ ตัวของคุณจัสจัสซิมนะจ๊ะ รู้สึกเกลียดความหวั่นไหวที่ก่อขึ้นในตัวผม พวกนายนะเริ่มหวั่นไหวกับตัวของโบรุณาแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> เออ อะไรวะ บอดไอ fuck off เฮ้ยทำไมดิเอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนโบรุณาจะไม่ของขึ้นแล้วนะ เดี๋ยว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 ใจเย็นนะยูกิโอใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ไม่มี Infinity สักใบนึงเลยเหรอ เอามาทำไม โอ๊ย โอเค โอเค สักครู่หนึงนะ ทำไมมีแต่แบบไอ้ perform วะเนี่ย โอเคจ้ะ ได้การแรงไหม หรือว่าไง การกับดักเอ้ย การเวทว่ะเอ้ย launcher launcher เอามา launcher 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 โอเค คำถามคือว่า กูเล่น deck ไอ้นี่ได้ยัง กูเล่น deck ไอ้นี่ไงครบหมดแล้ว กูเล่น deck ไอ้ The Waiter ได้ยัง ไอ้ Waiter Painter เล่นได้ยัง มันมี monster Waiter Painter ป่ะใน deck เนี้ย มีไหม มันมีนะแต่กูเปิดไม่ได้ด้วย มันคืออะไร คือเอาการ์ดของ Weather Painter ให้กูเยอะมาก แต่ไม่มีการ์ดไอ้นี่กู คืออะไร ไม่มีการ์ด monster ให้กูเลย เห็นไหมคือใน deck เนี่ยกูเปิด Weather Painter ได้เยอะมาก แต่กูไม่มี monster มึงเลย เอามาทำไม ทีนี้มาเรามาลองดูกัน rare item ใช่ มัน rare item เว้ย แต่ว่าคือโบโลนะก็อยากได้ใบอื่นบ้างไงไม่ใช่เลยหรอก อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูกัน เออเนี่ยอย่างเงี้ยแหละที่อยากได้ เอามาเลย Weather Painter ให้กูเล่นขนาดนี้เนี่ย เอามาเอามาเอามา Weather Painter เอามา เอา monster มันมาบ้าง ไอ Weather Painter การ์ดเวทอะเออเอา Cloud มา ถึงแม้จะเป็นการ์ดที่แย่นะใบเนี้ยไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ โอ้ยตายแล้ว อะไรวะเนี่ยไม่มี Infinity มาเลย มึงขึ้นชื่อ deck มึงได้มึงขึ้นชื่อแพ็คมึงได้ว่า Infinity ในเมื่อมึงไม่มี Infinity ให้กูเลย อะไรเนี่ย นี่มันแพ็ค Infinity จริงปะเนี่ย ไม่มี Infinity มาเลยอ่ะ ไอ6แพ็คแล้วนะ6แพ็คแล้วนะเขาแบบ ID นี้ เอามาทำไมเลยเนี่ย โอ้ my คีเมาส์หนูกุญแจ หนูกุญแจ มันชื่อมอนว่าหนูกุญแจ เมื่อการไปที่ถูกทำลายลงสุสานส่งลง <coughs> โอ้ยโทษทีนะทุกคน โอ้ยโบลูนะเสียความหวานไปเลยอะทุกคน โทษทีด้วยนะ โบลูนะน่ะไม่น่ารุนแรงเลยเนาะ คือพอโบลูนะรุนแรงแบบนี้ทุกคนก็เลยเห็นด้านที่ไม่ดีของโบลูนะหมดเลยอะ โบลูนะขออภัยด้วยนะ Launcher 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 ต้องมาแล้วหรือไม่ก็แบบตัว เฮ้ย monster ธรรมดา monster ธรรมดา เป็น monster effect มา เออ ตัวหน้าตู้เรา แมวมอง ถ้าคุณไม่มี monster คุณสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือได้ ระหว่างจบ end phase เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญมาแล้ว คุณสามารถ banish หรือว่าเอาการ์ดใบนี้ออกนอกเกม เอาการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องจาก deck มาเซตโดยตรงได้หนึ่งใบจาก deck เอาจริงนะใบนี้เป็นใบที่ขยะมาก มึงเอามาใส่ SR ได้ไง มึงคิดอะไรอยู่ คือมันเซตจากใน deck แต่เซตในที่นี่คือไม่ได้เซตหงายหน้าถูกปะหรือว่าเซตหงายหน้า ถ้าเซตหงายหน้าก็อาจจะพอเล่นกับ deck Weather Painter ได้อยู่ แต่ว่า โอ้ย เฮ้ย มาเว้ย กูไม่หวังเอางี้ ไม่ได้ Launcher หรอก เชื่อกูปะไม่ได้ Launcher เดี๋ยวมันจะเป็นในใบ Weather Painter อีก เดี๋ยวมึงดูนะ Weather Painter มา This is such a trash game คือแบบ เราจัดไอ deck แบบ The Weather แทนนะ โอเค ไม่ต้องจัดแล้ว ไม่ต้องจัดแล้ว Infinity ช่างแม่ง กูได้ครบหมดแล้วมั้ง เฮ้ย โหลดนานเว้ย น่าจะได้ตัวดีหรือเปล่า กูใช้หลักการเดียวกันกันใน Fate Go ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ได้ตัวของ การ์ดที่อะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรแคร์หรอก Firebird นกไฟ อือฮึ โอ้โอ้เรืองแสงด้วยว่ะ แต่เชื่อว่าไม่ได้ Launcher การเรืองแสงแบบนี้มันมีสัญญาหลายอย่าง สัญญาข้อที่หนึ่งคือว่ามึงไม่ได้ Launcher เชื่อไหม Launcher การเวทอะมันจะยากอะไรขนาดนั้นวะ Launcher Launcher ละอ้า เฮ้ยเรามีการ์ด synchro มาฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาลองดูกันว่าถ้าเป็นการ์ด synchro เนี่ยบางทีเราอาจจะได้ตัวของโกโยการเดียนก็ได้เนาะเรามาหวานๆกับตัวของยูกิโอกันนะบางทีเนี่ยถ้าเรารุนแรงกับตัวของยูกิโอมากเกินไป ยูกิโอเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ชอบความน่ารักก็ได้เขาอาจจะไม่ชอบความแบบรุนแรงก็ได้ เราต้องน่ารักน่ารักกับตัวของยูกิโอเนาะโอเคจ้ะโกโยการเดียน โกโยการเดียน โกโย อี ชอบดาบฉันไหมล่ะ นายชอบดาบฉันหรือเปล่า เฮ้ ดาบฉันสวยดีนะ X-Saber ดาบอย่างสวยเลย ไอ้สัตว์ มาเลยมาเลยตัวหน้าตู้ โอ้โหพลังของโบโลน่าน่ะมาแล้วเชื่อว่าด้วยตัวของไอ้นั่นมั้งตัวริชัวคือโบโลน่าไม่อยากเล่นอะแต่ว่า มันคงได้อะ นั่นไงจริงด้วยได้ดีไหม เหนื่อยว่ะ มันไม่ออกจริงเหรอวะเฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้ตู้นี้ rate ตัวของแบบไอ้เพนเตอร์มันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย มัน rate เยอะไปปะวะ เพอร์ฟอร์มาปอบอทไอลิซา บราโวบราโว I hate this game bravo go fuck yourself หนูกุญแจแล้วจ้ะ ตอนนี้มีกุญแจกี่ดอกอะตอนนี้ก็ไขหัวใจตัวของโบลูน่าไม่ได้หรอกนะ โบลูน่าเกลียดแกยูกิโอ Burning Algae โอเคต้นไม้เผา โอ้ คือทุกคนได้ยินเสียงถอนหายใจของโบลูน่าก็น่าจะรู้ถูกป่ะว่า เอาจริงๆเลยป่ะ คือมันเป็นการ์ดของ Infinity เว้ย แต่กูไม่อยากได้เพราะว่าการ์ดใบนี้มันไม่มีประโยชน์ Randomizer เนี่ยเอามาทำไม เออเฮีย ultra rare มาอีกรอบนึงแล้วค่ะ 1 2 3ไปจ้ะ เฮ้ยการ์ด monster ปกติเฮ้ยการ์ด monster effect โอเคโอเคมาแล้วแน่นอน Come on 1 2 3วันนี้ฉันว่าเราคงไม่ต้องมาเล่นยูกิโอแล้วล่ะ เรามาเล่นเกมชีวิตกันดีกว่า เกมชีวิตคือวันนี้ประเด็นคือว่าเราจะเปิดได้ RPN หรือเปล่าถ้าเราเปิดได้ RPN นี่คือชัยชนะของเราในวันนี้ เปิดได้ RPN ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคุริโบโผล่มาข้างๆ คือทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะถามว่าทำไมโบลูนะถึงดูโมโหจังวันนี้หรือว่าทำไมถึงดูรุนแรงจังคือทุกคนต้องดูหน้าซองมันด้วยนะหน้าซองมันเขียนว่า Infinity Destruction Infinity ผู้ทำลายล้างแต่กูยังเปิดไม่ได้ Infinity สักใบที่แบบว่ามันเหมือนกับมันทำลายเฮียได้เลยเอาจริงป่ะ ซึ่งประเด็นคือว่ามันคือตัวหน้าตู้นี่แหละมันคือ RPN เนี่ยแหละ เอาจริงแล้วประเด็นคือว่าเวลาจะเล่นไอตัวของ Infinity เนี่ยมันต้องมี3ใบถูกปะล่ะมันต้องมี RPN 3ใบคือมีใบเดียวมันก็เก่งอะแต่ว่า คือตอนนี้กูเปิดไม่ได้สักใบเลยเว้ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละโอเค โอ้โห สเกลเบิร์ดทาคุหี ฟิวชั่นกับเทมเปอร์สเกล monster 6ดาว attack 1,900 defense 1,700 broken เอ้ย อาซีเอ็นคูริโบอย่ามาบ่อยสิโบรุนะหวั่นไหวนะโบรุนะชอบความน่ารักแบบนี้อยู่ด้วยโคกิเมรุโกลุงกุเละอะไรสักอย่างหนึ่งล็อบบินซอมบี้ซอมบี้ที่กำลังขโมยทุกสิ่งทุกอย่างจากโบรุนะไปอยู่แม้กระทั่งเหมือนกับเป็นจิตใจที่อยากจะเล่นเกมนี้ต่อด้วยแต่สิ่งที่โบรุนะจะไม่ตัวของแบบล็อบบินซอมบี้ขโมยก็คือหัวใจโบรุนะหวานๆหน่อยนะจะได้คลายเครียดกันจะได้ไม่เครียดนะโอเคป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโบรุนะเปิดได้ออสไอดราก้อนเนี่ย โบรุนะจะเครียดมากโอเคโบรุนะจะรู้สึกว่าตอนนี้โบรุนะแบบเวลามึงเปิดได้ตัวของออสไอมันจะทำให้โบรุนะรู้สึกแบบนี้พอเข้าใจใช่ปะเนี่ยมัน แต่ว่ายังเนาะยัง Call of the Grave เมื่อคู่ต่อสู้ใช้ Monster Reborn ยกเลิกเอฟเฟก เป็นการ์ดกับดัก Broken อาร์ซีเอ็นเธออยู่ไหนเนี่ย เธอมีตัวตนจริงหรือเปล่าเนี่ยอาร์ซีเอ็น ได้ rune นะจ๊ะ Angel of Oblivion แต่น่ารักน้อยกว่าตัวโบโลนานิดนึงถ้าให้พูดตามตรงโบโลนาน่ารักกว่า RCN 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 RC โอเค Thunder ก็ทำไมไม่เอาตัวนั้นมาวะ ไม่เอาตัวของแบบสโนมา เอามาทำไมดวงที่3ดวงอะ ดวงเดียวก็แบบว่าอยู่บนหัวของโบโลนาเนี่ยทุกคนก็ด่ากันทุกวันทุกวันเลยนะเนี่ย เฮ้ยถามจริงเดี๋ยวถามจริงไอเกมนี้มันนี่เราปะวะ มัน scam เราปะวะ มัน scam เราได้เลยเหรอทุกคน เนี่ย ไม่มีแบบ ไม่มีการ์ดมาเลยอะ Smile World โลกแห่งรอยยิ้มมึงกล้าพูดได้โลกแห่งรอยยิ้มอะถ้ามึงไม่เป็นกูมึงก็ไม่รู้หรอกว่าโลกตอนนี้กูมืดมนแค่ไหนอะ แหมโลกรอยยิ้มทุเรศ เดี๋ยวเราลองเอายูเซเนี่ยมาเปิดตัวของ deck ใหม่ดูกันเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันถ้าเกิดว่าเป็นตัวของยูเซเนี่ยเราจะเปิดได้ตัวของแบบการ์ดดีๆก็ได้เนาะโอเคจ้าเพราะเป็นตัวละครที่หล่อเหลาด้วย โบโลน่าน่ะชอบยูเซที่สุดเลยรู้ไหมโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย ถามจริง Poison Mummy กูจะเปิดเอ็นหมดตู้แล้วมั้งเนี่ย ไอตัวแบบ rarity แบบปกติเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอย่ามาลืมแสงเดี๋ยวก็เอาเวเตอร์ให้กูอีก อ่ะเรืองทำไมเรืองทำไม เรืองทำไมไปหิ่งห้อยหรือไง โอ้โห ไม่ต้องเรืองก็ได้ถ้ามึงจะเอาการขยะให้กูแบบนี้เนี่ย โอ้คูริโบมากันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวโบโลนะจับกินให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน งำ RCN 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 Stop ละโอ๊ย อ่ะ โอเค หรือว่าจริงๆแล้วตัวของยูเซซามะ อยากจะดูโบรุนะเวอร์ชั่นหูแมวเหรอจ๊ะ โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวโบรุนะไปเปลี่ยนตัวก่อนก็ได้แป๊บนึงนะโบรุนะดูดีขึ้นไหม เป็นไงบ้างจ๊ะทุกคน น่าจะโมเอะดีเนาะมาจ้ายูเซซามะไปเลยจ้ะไปเลยยูเซซามะการ์ด synchro โกโยการเดียน ได้โปรดยูเซซามะ เอาบาคิโอบาคิโอสองใบเลยเหรอจ๊ะ มันก็ได้อยู่มั้งบาคิโอสองใบ เอเลฟุน เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ส่งลงสุสานสามารถเลือก monster level 3หรือต่ำกว่า ธาตุสัตว์ป่า monster สัตว์ป่าแล้วก็สัตว์ป่าติดปีกที่ถูกเอาออกนอกเกมเอาขึ้นมือ มีประโยชน์มาก แต่กูไม่อยากได้ เฮ้ยถามสิ Smile World ลูกแห่งรอยยิ้มยูเซซามะถ้ายูเซซามะอยากให้ตัวของโบรุนะมีรอยยิ้มยูเซซามะต้องเอาตัวของอาเฟียนให้กับตัวของโบรุนะเดี๋ยวนี้เอาจริงๆป่ะมึงไม่ต้องตั้งชื่อตู้มึงว่าแบบ Infinity Destruction ก็ได้เว้ยมึงตั้งชื่อว่าแบบ Money Destruction ก็ได้จริงๆโคนามิถ้าจัดไม่ได้ก็เล่น Weather Painter ไปจบ ยูเซซามะได้โปรด ยูเซซามะ monster effect อะสุดยอดมากเลยมันยูเซซามะ monster effect อาเฟียนอา การเวทมนต์แบบนี้ มันต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆ เอา launcher มา เอา launcher มาให้กับข้า เอา launcher มาให้กับข้า launcher launcher เฮ้ยกาทองว่ะ โบรุนะควรหวังดีไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วอะโบรุนะไม่อยากหวังอะไรแล้วอะ launcher เออเฮ้ย monster effect เว้ย อาร์ซีเอ็น โคนามิ อาร์ซีเอ็น จำไว้นะโคนามิอาร์ซีเอ็น อาร์ซีเอ็นต้องมา อาร์ ซีเอ็น